สวัสดีครับนะครับก็เป็น สิบเอ็ดมมครับมาดูกันเป็นสิบเอ็ดมมห้านิ้วนะครับ ห้านิ้วแต่ตัวมันก็จะดูประหลาดประหลาดหน่อยเพราะว่าจะมีหางยาวนะครับ มาดูฝั่งนี้ก็นะครับ เห็นนะครับว่า เป็น จุดสี่ห้าขนาดห้านิ้วนะครับเป็นตัวเดิมคือ หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับเป็นยี่ห้อ Rock Island นะครับไอ้ที่มีอย่างเงี้ยผมจะดึงให้ดูอันนี้เป็นแม็กที่ซื้อมา ซื้อมาต่างหากนะครับราคาก็ สูงอยู่เหมือนกันนะครับก็ไม่กล้าบอกนะครับ ผมเดี๋ยวผมค้างสไลด์นิดหนึ่งนะครับ โอเคนะเวลาค้างสไลด์เนี่ยปืนรุ่นเก่าๆเนี่ยเขาก็จะมีฝาครอบแล้วฝาครอบสปริงแล้ว แล้วก็จะมี นิดเดียวแกน guide rod มีอยู่นิดเดียวนะครับ guide rod ก็จะไม่โผล่นะครับ แล้วก็แม็กติดปืนเนี่ยจะเป็นแบบนี้นะครับแม็กติดปืนก็จะเป็นแปดนัดนะครับตัวนี้เป็นสิบนัดซื้อซื้อมาต่างหากนะครับลองดูนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะค่อยๆพลิกให้ดูนะครับเนี่ย ก็เป็นเป็นติดปืนนะครับเดี๋ยวผมจะลองเสียบให้ดูว่ามันต่างกันยังไงนะครับ เนี่ยพอถ้าแม็กมากับปืนเนี่ยมันจะส้นเรียบนะครับ แต่ว่าถ้า ถ้าแม็กที่เราซื้อเนี่ยส้นมันก็จะยาวหน่อย ที่ผมใส่เนี่ยผมอยากชั่งน้ำหนักโอ้โหใช้ได้เลยครับ เนี่ยก็เป็นสิบนัดนะครับ ทีนี้เรามาดูปืนว่า ผมเช็คปืนนิดนึงโอเคเรียบร้อยนะครับ มุมเนี้ยมันจะยาวสังเกตไหมจะยาวแล้วก็จริงๆหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งอ่ะองศาด้ามประมาณเนี้ยคือเวลาเราถือปืนปั๊บเนี่ย มันก็จะจะได้องศานะครับเอกลักษณ์ตัวแรกเอาตั้งแต่ต้นเลยนะครับข้างหน้าก็จะเป็น ฝาครอบสปริงแบบแบบต้องกดนะครับคุณต้องกดตรงนี้ฝาครอบสปริงเวลาถอดปืนนะครับก็ของใหม่จะตึงมากความตึงเนี่ยแซวเลยนะครับ เมื่อก่อนผมยิงเลด เบอร์เออร์ เท่านี้เลยเนี่ยไม่ไม่มีเสียงดังนะครับเดี๋ยวผมมาเขย่าใกล้ๆไม่มีเสียงนะมันตึงมากครับปืน fitting ดีมากเลยครับ undercut ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ทำเผื่อให้บางคนก็มาติว่าพอ undercut ไม่ทำให้เนี่ยปืนมันกระดกแรงไม่จริงครับอยู่ที่คนยิงนะครับแล้วก็ สปริง housing เนี่ยก็จะทำ ทำกันลื่นไว้นะครับตัวนี้น่าจะเป็นพลาสติกนะครับอื่นๆไม่มีลายฝาประกับก็เป็นพลาสติกเดี๋ยวเรามาดูตอนยิงนะครับเดี๋ยวผมผมผมให้ถ่ายภาพมุมเนี่ยนะมุมสวยๆนะครับถ่ายภาพมุมสวยๆนะครับแล้วก็
โอ้ แน่นเลย
งั้นลองลองลองด้วยมือขวาครับ
เสียงแน่นเลย
ลองด้วยมือลองด้วยมือซ้ายครับ โอเคนะครับเสียงค่อนข้างจะหนักแน่น ที่ขวดนะครับยิงด้วยมือขวา ครับผม โอเคยิงขวดนู้นครับ กลับมา โอเคมาแล้วครับอ่าดึงจะดึงสไลด์หรือจะจะปลดตรงนี้ก็ได้ครับ กดแรงๆ ไป ไม่ได้ กลางเลยครับเข้าแล้ว โอเคอ่ะ safe safe safe
แต่ว่ามันมันแน่นอยู่
แน่น
เออใช้ได้
แล้วก็ห้านิ้วโอเคครับ ครับ มาดูตัวปืนอีกครั้งหนึ่งนะครับ อ่าส่วนใหญ่เนี่ยคนที่ครอบครองตัวเนี้ย อ่า กำลังซื้อเนี่ยผมว่า สามารถซื้อตัวอื่นได้หรือตัวที่ตกแต่งสวยแต่เขาซื้ออะไรกัน นะครับปืนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ยเขาซื้ออะไรกัน ก็จะให้ดูว่าเขาจะซื้ออะไรกันนะครับ ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะซื้อ เอกลักษณ์นะครับหรือความเดิมของเขา ความเดิมของหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งก็จะมาดูกันตั้งแต่ศูนย์นะครับ ศูนย์หนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเนี่ย ศูนย์เขาเนี่ยก็จะเป็นศูนย์ สั้นๆโผล่มานะครับศูนย์หลังก็เหมือนกันนะครับ ประมาณนี้ ก็เตี้ยๆเวลาเราเล็งมุมเนี้ย เราก็จะเห็นว่ามัน มันไม่ได้สูงนะครับ เล็งไปถึงศูนย์หน้านะครับ แล้วก็ จากศูนย์ตัวบนเนี่ยก็จะมี serration คือตัวสำหรับดึงเนี่ย ครับตัวดึงตัวเนี้ยก็ จะละเอียดนะครับมีทั้งสองข้าง ทั้งหน้าและหลังจะละเอียดมากเลยนะครับ ถัดมาเนี่ยถัดจากศูนย์มา serration มาก็เป็น ตัวนกนะครับนกเขาก็จะไม่มีเจาะโป่งไม่มีรูเป็นนกตันๆแบบนี้ ครับ แล้วก็ ใช้ง้างเอานะครับอย่างนี้ถ้าถ้าง้างนกขึ้นแล้วก็ safe ได้แล้วก็ safe เนี่ยเป็นท่อน หางหางสั้นนะครับ safe หางสั้นไปดูเนี่ยนะครับเนี่ยแค่นี้เองนะครับปืนหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งนะครับ อ่าเวลา safe เนี่ยค่อนข้างจะง่ายเดี๋ยวผมทำให้ดูเนี่ย ครับ โอเคเดี๋ยวผมจะลดนกนะครับก็เนี่ย นกก็จับนิดนึงนะครับจะเอามือกดแบบสามแปดเนี่ย องศามันไม่ได้นะครับสามแปดเขาจะเหนียวแล้วกดองศาไว้เลย นะครับก็ไล่มาแล้วหนึ่งคือศูนย์ ศูนย์หน้ากับศูนย์หลังนะครับ ค่อนข้างจะ เล็กๆเรียวๆนะครับแล้วก็สองคือ serration สามคือนก สี่ safe นะครับ safe สั้นๆอย่างนี้ห้า beaver tail นะครับ beaver tail ตัวเนี้ยก็จะประมาณนี้นะครับต่ำๆแต่ก็ไม่มันมันมันก็ safe ป้องกัน หางนกมา หนีบมือเราได้ระหว่างที่เรากำ นะครับเนี่ยบางที่เรากำเนี่ย มันก็ไม่ถึงนะครับมันมีระยะนะครับประมาณเนี้ยมันจะมีระยะตรงนี้อยู่นะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมี มีถัดมาก็ โป่งไกเขาก็จะมนๆนะครับ ทั่วไปแล้วก็ไม่ได้กว้างไม่อะไรพอดีมือแล้วก็ส่วนไกเนี่ยเขาจะเป็นไกตันนะครับ ไกตันเหมือน ดั้งเดิมเลยนะครับปืนปืนจริงๆหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งเป็นปืนที่เคยเข้าสงครามนะครับซื้อเอกลักษณ์นะครับแล้วก็ยุคที่หลังสงครามเลิกแล้วเนี่ยสงครามโลกเลิกแล้วเนี่ยเขาก็จะกลับมาติดตัวทหารมาเป็นที่ระลึกนะครับแล้วก็ปุ่มปลดแม็กก็ไม่ได้สูงมากแล้วก็ไม่ใหญ่นะครับซ่อนไว้ตรง หลังโก่งไกนะครับแล้วก็ตัว undercut เนี่ย ก็ไม่ได้สูงแต่ว่าด้ามด้ามเนี่ยมันยาวนะครับด้ามด้ามเวลาจับมันก็พอมือผมร้อยหกสิบเก้านะครับแล้วก็มีตา Rock Island หลังอ่อนก็จะจะเล็กๆไม่ไม่ใหญ่นะครับ ไม่ใหญ่ครับส่วนด้านอีกด้านเนี่ยเขาก็จะเรียบๆนะครับเรียบๆไม่มีอะไร สีปากไลท์เนี่ยเวลาเราโดนน้ำมันโดนอะไรบ้างเนี่ยมันก็มันก็เนียนนะใครบอกไม่เนียน เนียนนะครับเนี่ย เนียนนะครับมันอยู่ที่เราเรารักษามากกว่า นะครับ แล้วก็ด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับให้ดู เนียนนะครับใครว่าไม่เนียน สีเขาก็เนียนดีนะครับ แล้วก็องศาด้ามก็ประมาณนี้นะครับหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่ง แล้วก็เป็นแม็กแถวเดียวครับ จริงๆพอเราหยิบมาเนี่ยมันมันได้เสน่ห์เลยได้มาตั้งแต่ดูด้านบนนะ แต่รุ่นหลังนี่ก็เปิดช่องกว้างนิดนึงแล้วก็คว้านตรงนี้หน่อยนึงแต่ตรงตรงเนี้ยมันมาทำด้านหลังครับเวลากระสุนพลิกตัวออกเนี่ย ทำให้ดูนะครับ เนี่ยเวลากระสุนปอกปอกกระสุนเนี่ยจะพลิกตัวออกเนี่ย ก็จะพลิกออกมาอย่างเงี้ย ก็ก็ช่วงช่วงเนี้ยช่วงเนี้ยมันก็จะไม่โดนนะครับเวลาเวลาปอกกระสุนพลิกอ่ะถ้าเกิดมันมีแง่เนี่ยสมัยก่อนมันจะโดนเขาก็เป็นการเพิ่มเติมมาภายหลังนะครับ แล้วก็อื่นๆก็ไม่มีอะไรมีหนึ่ง สอง สาม safe สี่นกห้า beaver tail หกหลังอ่อนเตี้ยประมาณนี้ครับเจ็ดไกตันเนี่ยประมาณนี้ครับ แล้วก็เอกลักษณ์องศาด้ามนะครับเอกลักษณ์นี่คือลักษณะของหนึ่งเก้าหนึ่งหนึ่งลำกล้อง ดั้งเดิมก็อยู่ที่ห้านิ้วนะครับอันนี้มันมันเป็นน้ำมันนะครับที่ผมรูปเนี่ยเป็นน้ำมันครับ ยาวสวยคือลักษณะเขาเขาสวยจริงๆต้องต้องยอมรับว่าเขาสวยจริงๆ คือชอบไม่ชอบเสน่ห์เขาเหมือนคนเล่นพระครับ เล่นพระไม่ว่าจะพิมพ์ไหนอ่ะเขาเล่นเขาก็มานั่งลูบๆคำๆมานั่งดูมันมันมีเสน่ห์และเนี่ยมันมันมีประสบการณ์ ตัวปืนรุ่นนี้มันมีประสบการณ์มันมี story ของมันนะครับส่วนถ้าคนที่ชอบ แต่งเขาก็จะไปแข่งไปอะไรเนี่ยเขาก็อาจจะต้องเพิ่มอุปกรณ์บางอย่างเช่นเจาะไกให้โปร่งขึ้นเป็นรู นกไอ้ safe นี่หางยาวขึ้นนกตัวสูงขึ้นแล้วแต่จะเปลี่ยนไป หางนกตัวหลังนี่ก็เจาะโปร่งนะครับ beaver tail สูงขึ้นมา แล้วหาง beaver tail เนี่ยแอนขึ้นมาแล้วก็ safe หลังอ่อนก็สูงขึ้นมานะครับอะไรเงี้ยแล้วก็เปลี่ยนเป็นสแตนเลสอะไรก็ว่าไป ครับหรืออลลอยนะครับประมาณนี้ก่อนนะครับแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันยิงต่อ ออกขวาครับอย่างที่เขาบอกบอกกันเดี๋ยวลองใหม่นะครับ โอเคขออีกทีครับนัดสุดท้ายครับ ธรรมดาเนี่ย ถ้าเล็งทั่วไปเนี่ยมันจะออกมาทางขวานิดหนึ่งแต่ผมเล็งแก้ก็เข้าบริเวณนี้นะครับเพิ่งได้มาเมื่อวานนะครับเพื่อนสมาชิกอันนี้ก็ขึ้นนกแล้วนะครับ อันนี้ก็ safe นะครับ safe ตรงนี้ครับ safe safe ง่ายครับดูนะ ถ้าหางยาวก็เกะกะนะครับแล้วหางสั้น ก็เดี๋ยวจะลองจะลอง feeling ปืนนะครับ จัดด้วยมือซ้ายก่อนนะครับตรงกลางนะครับ
ต่อ
ยังยังไม่รู้ว่าศูนย์มันยังไงนะครับ
อันที่มันหลุด ไม่ได้ที่เป็นอะไม่ได้เดี๋ยวเราไปทำ
อันนี้ยิงเร็วเล่นๆอ่ะแต่จริงๆนะมือขวานะครับ โอ้โหมันก็ไม่ค่อยแม่นนะเพราะปืนมันแรงเนาะมันแม่นแต่ผมจับปืนไม่อยู่ โอเคต้องอย่างนี้ครับ ประมาณนี้เอาดูอีกเหรอ อ๋อได้ครับไปจัดให้ โอ้มุมมันไม่ได้ต้องยิงด้วยมือขวาครับ โอเคครับประมาณนี้ครับผม อ่า แม็กนัดแปดนัดจัดให้ได้เลยพี่หรือจัดให้สองแม็ก ครับกับสิบเอ็ดมมห้านิ้วนะครับ Rock Island ครับผมดึงซ้าย เอาแล้วครับพี่มอนบอกว่ามันเป็นยังไงได้โทรตามมา ใจเย็นหน่อยพี่ใจเย็นหน่อย ตามครับพี่ ตามครับ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวโอเคไม่เป็นไร อ่าหยุดหยุดครับครับพี่มอนจะลองดูว่ามีกระสุนด้านครับ
ไม่ได้
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาออกวางวางลำกล้องไปทางนู้นอย่าเพิ่งเอาออก โอเคครับ แช่ก่อนสักสิบวิ ก็ก็เรามันไม่ออกนะครับเดี๋ยวก็ต้องไปดูกระสุนด้านนะครับ
เป็นอะไรตี
เราก็ว่ามันเป็นอะไรนะครับ นะครับก็กระสุนด้านนะครับบุกไปแต่ไม่ลั่น เดี๋ยวจะไปแลกคืนที่สนาม <laughs> โอเคครับเดี๋ยวลองต่อครับมาพี่มาต่อครับเหลืออีกสามนัด
แบบไม่ต้องเล็งมากนะ
ครับ จะเข้าใกล้หน่อยไหมพี่เพราะว่ามันปืนปืนปืนใหม่พี่อ่าพี่พี่ยังพี่ยังจับระยะไม่ได้เพราะว่า
อ่ะพอพอพอ
มันดิ้นแรงมันดิ้นแรง เข้ามาใกล้แกก็บอกว่าเดี๋ยวหาดูถูกแก อ่าเข้าไปแล้วครับ ทำไมเสียงมันดังขนาดนี้ อ่าใช้ได้ครับ ก็อยู่ที่อยู่ที่กลางนะครับ แต่ว่ายังไม่คุ้นเคยนะครับเนาะเอาปืนชี้ปืนชี้ปืนชี้ ครับก็ ก็คืบนึงครับกับกระปั้นหนึ่งอยู่ตรงกลางครับเพราะว่ามันไม่คุ้นเคยครับแล้วปืนมันห้านิ้วมันก็ดิ้นแรงนิดนึง
ของใหม่ของใหม่
ของใหม่นะครับโอเคครับสวัสดีครับน้องๆในสนามก็แบบสงสัยอยากลองมันเป็นยังไงอย่ายิงเสานะขี้เกียจหลบ <laughs> มันก็เด้งกลับมา ครับผม เดี๋ยวผมถ่ายปิด เสียง อืมนั่น อืม โอ้เป็นไงครับรถประทับเข้านี่อันนี้ใช่ไหม
รูเดียวกันหมดเลยครับ
อาชี้ชี้นะ
นี่หมดเลยเนี่ยครับ
ปืนชี้ปืนชี้ปืนชี้ โอ้ตรงตรงนั้นใช่ไหมไป
เนี่ยครับตรงนี้หมดเลย
โอ้มันหล่อเลยวะ
สามนัดครับ
สามนัดนะโอเค ส่วนใหญ่น้องๆลองไม่เยอะครับเพราะว่ากระสุนมันแพง อืม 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 แรงครับก็อยู่ในในวงกลมอะครับมันมันปืนอาจจะยัง ตามไปถ่ายครับ เสียง ครับ เดี๋ยวผมอาศัย โอเคขอดูดึงดึงสไลด์หน่อยดึงสไลด์มืออย่าเพิ่งเข้าไกลนะ ครับ โอเคครับผม ยิงช้านะพี่ พอยิงเร็วแล้วมันมันจะไม่ค่อยเข้าเพราะว่ากล้ามเนื้อมันสั่น เข้ากลางเลยพี่ โอ้โหนี่เกาะกลางถือว่าใช้ โอ้กลับไปกระจุกเลยพี่ อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวอ่าคาบปอกคาบปอกอ่าอ่าอ่าเดี๋ยวมาดูครับตอนนี้คาบปอกพี่ต้องปลดแม็กครับปลดแม็กก่อน โอเคแล้วดึงดึงสไลด์หงาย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 ท้องโอเค อ่ะใส่ใหม่ใส่ใหม่ เหลืออีกนัดหนึ่ง เดี๋ยวใส่ใส่ใส่ลูกใส่ลูกกันใส่ลูกกัน ก็มีมีคราบปอกก็บางทีเป็นที่กล้ามเนื้อครับ เพราะว่า บางทีทีเราเรายิงปืนกันมากแล้วกล้ามเนื้อมันมันเริ่มไม่รับแล้วคล้ายๆมันมือมือขย้อนถอยหลังครับโอเคพี่ก็ทำ อืม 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 รู้ อาซาดิสแล้วอ่ะกดกดไปดูกดไปดูกดไปดู ปืนชี้ ไม่ธรรมดานะเนี่ย <laughs> ไม่ธรรมดานะเนี่ยยิงเร็วซะด้วยไม่ธรรมดาครับ ดูกลุ่มใหญ่ครับกลุ่มใหญ่เอาปืนชี้ครับ นะครับวนวนปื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 นวนวนเออคือคือคือตรงนี้ครับกลุ่มใหญ่คือบริเวณนี้ใช่ไหมแน่ๆแต่แต่กลุ่มนี้เป็นกระจุกสวยมากกลุ่มเนี้ย
ตัวนี้เป็นกระจุก
ครับโหแต่ว่าถือว่าใช้ได้ โอเคครับ